นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของเราทุกคนนะคะ นักเรียนชั้นป .6/1 ของเราก็น่ารักทุกวันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิชาอะไร นักเรียนรู้ไหมคะว่าคุณครูจะสอนวิชาอะไรคะ
เอาบอกหน่อย
ไม่รู้เลยค่ะ
เอาใครรู้บ้าง
ไม่รู้
วิชาอะไรเอ่ยอุปกรณ์วางเรียงเต็มเลย อุปกรณ์เต็มเรียน
ข้างหน้าเราได้เลยนะคะ
วิชาอะไรคะนักเรียนสีน้ำค่ะ
สีน้ำครับ
เก่งมากเลยค่ะ
ห้องหนึ่งน่ารักทุกคนเลย
นักเรียนรู้จักสีน้ำกันหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
เคยเรียนสีน้ำกันหรือเปล่ายังเลยค่ะ
ไม่ครับ
นี่นะคะ เราจะมาปูพื้นฐานสีน้ำนะคะ แล้วก็เทคนิคเบื้องต้นต่างๆนะคะ เพื่อให้ นักเรียนนำไปต่อยอดได้นะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าสีน้ำเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยไหน ปิดก่อนปิดก่อนปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนักเรียนอ่าน อะไรนะคะอะไรนะคะ
มันยุคไดโนเสาร์หรือเปล่า
ยุคไดโนเสาร์ ถูกต้องค่ะนักเรียนโอ้ ไดโนเสาร์อาจจะแบบว่าใช้สีน้ำก็ได้นะคะช่วงนั้น ก็คือ ความเป็นมานะคะของสีน้ำเนี่ยมันมีมานานมากตั้งแต่แบบสมัยโบราณเลยนะคะ เป็นแบบมนุษย์ยุคแบบ มนุษย์ถ้ำเลยอะค่ะ เพราะว่า เวลาคนสมัยก่อนเนาะเขาก็จะมีการวาดภาพตามผนังถ้ำต่างๆนะคะ ก็จะใช้แบบพวกดินผสมกับน้ำดินผสมกับขี้เถ้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เราก็จะเห็นมาตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ แล้วก็ การใช้สีน้ำเนี่ย อุปกรณ์ที่เขาจะเริ่มทำเลยนะคะ เริ่มแบบมีอุปกรณ์ใช้ก็จะเป็นช่วงที่แบบ เริ่มในยุคเรเนซองส์นะคะ จะมีศิลปินชาวเยอรมันนะคะ เขาจะชอบแบบว่านำสีน้ำเนี่ยไปเพ้นท์รูปพฤกษศาสตร์รูปแบบดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ จะเป็นสัตว์ป่ารูปวิวนะคะ เป็นคนแรกๆเลยนะคะ คนนี้เขาก็จะเป็นคนที่เริ่มนำสีน้ำมาใช้ แต่ช่วงแรกๆก็ยังไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ สีน้ำเนี่ยส่วนมากเขาจะนิยมทำเป็นสเก็ตงานเนาะเขาแบบมันรวดเร็วแล้วก็ปาดปาดน้ำแป๊บเดียวมันก็เสร็จอ่ะเขาก็จะทำเป็นสเก็ตหรือเป็นงานที่แบบรวดเร็วเนาะ รายละเอียดก็จะไม่ได้เยอะมาก ก็จะมีองค์ประกอบแบบหลายๆอย่าง สีน้ำเนี่ยจะนิยมในศตวรรษที่ 18 เนาะการวาดสีน้ำเนี่ย จะแสดงอย่างหนึ่งเนาะเขาจะแบบใครที่รวยๆเนี่ยผู้หญิงรวยๆเนี่ย ส่วนมากเขาจะมีภาพวาดเนาะสังเกตไหมเวลาแบบคนสมัยแบบ ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีภาพวาดติดแถวตามบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันจะบ่งบอกถึงฐานะคนส่วนมากเขาก็คนที่เขารวยๆเขาก็จะมีภาพวาดเป็นของตัวเองเนาะ นักเรียนรู้ไหมคะภาพวาดไหนที่แบบดังๆที่นักเรียนรู้จัก ศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเทคนิคอะไร
ไม่ก็ ศิลปินที่แบบ
ภาพวาดทางด้านศิลปะที่เราพอจะรู้จัก
ศิลปะ
ที่แบบชื่อเสียงแบบดัง
ใช่เก่งมากนักเรียนดานี่เก่งมากโมนาลิซาค่ะโมนาลิซานี่ดังมากค่ะเด็กป .6 ยังรู้จักนะคะ
เพิ่มหนึ่งคะแนน
บวก1คะแนนค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเรียนรู้ วัสดุอุปกรณ์ก่อนเนาะว่าสีน้ำเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็จะขอยกการอธิบายให้กับคุณครูบิวนะคะตบมือให้คุณครูบิวหน่อยค่ะนักเรียน
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ทางด้านวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกระดาษไหนกระดาษ
ตัวกระดาษ
กระดาษสีน้ำนะคะ จะเป็นพื้นผิว จะมีด้วยกัน3พื้นผิวนะคะ เป็นพื้นผิวเรียบ ผิวกึ่งหยาบ แล้วก็ผิวหยาบค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นพู่กัน พู่กัน พู่กัน
ผู้กันค่ะ
เย้
ก็จะมีตามลักษณะหัวพู่กันนะคะ แล้วก็วัสดุของพู่กันนะคะ จากนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือสีน้ำค่ะ
อันนี้สีน้ำนะคะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้
เนี่ยค่ะ สีน้ำนะคะสีน้ำค่ะเขาไม่เป็นสปอนเซอร์ติดไว้ค่ะ
สีน้ำนะคะตามลักษณะเนื้อสี
ไม่มีสปอนเซอร์
แล้วก็ตามรูปแบบการบรรจุนะคะ
นะคะสีน้ำ
ยี่ห้อเล็กน้ำทองค่ะ
โอเคเลย
อันนี้สีน้ำ
อันนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีจานสี
นะคะจานสีนะคะอุปกรณ์จานสีค่ะ
ค่ะ เอาไว้ผสมสีน้ำนะคะ ที่เราต้องการจะผสม ต่อไปเป็นแก้วน้ำหรือถังน้ำนะคะ เอาไว้ล้างพู่กัน แล้วก็ผสมสีน้ำ
นี่ค่ะ
อีกอย่างสุดท้ายนะคะ คือกระดาษซับค่ะ
กระดาษทิชชู่ก็ได้หรือว่าเป็นผ้าก็ได้นะคะนักเรียน
ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ทิชชู่นะคะก็ซับได้ซับเหงื่อก็ได้ค่ะ
ซับน้ำซับสีค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเทคนิคพื้นฐานของสีน้ำ
เราก็จะไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผสมสีนะคะ การผสมสีพื้นฐานเนาะ
นักเรียนสีแดงผสมสีเหลืองเป็นสีอะไร สีส้ม
ค่ะ
สีส้มใช่ไหมสีส้ม
สีส้ม
ได้
นักเรียนคนที่ไหนคะ
สีส้มกี่หน่วยคะ กี่หน่วยเอ่ย
ไทยค่ะเป็นคนกรุงเทพค่ะ
เต็มนะคะ
สีที่ไม่สามารถผสมได้นะคะ ก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองค่ะ ถ้า
เรียกง่ายๆคือแม่สี
เรียกง่ายๆก็คือแม่สีนะคะ สีรองสีแดงผสมสีเหลืองจะเป็นสีส้ม สีน้ำเงินผสมสีเหลืองจะเป็นสีเขียว สีแดงผสมสีน้ำเงินจะเป็นสีม่วง
สีอะไร
สีขาวผสมสีแดงได้สีอะไรคะ
นี
ถูก่ต้องมากค่ะ
เก่งมาก ตบมือให้หน่อย
เอาไป2คะแนนนะคะ ต่อไปเทคนิคการผสมสีนะคะ การผสมสีบนจานสี วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีพู่กัน ใช้พู่กันแตะ สีแล้วก็ ผสมบนจานสีค่ะ การผสมสีนะคะ ใช้พู่กันแตะสีต่างๆ แล้วก็ผสมบนจานสี ควบคุมความเข้มและความอ่อนของสีได้ง่ายๆ เหมาะสำหรับการลงสี ต้องการโทนสีที่แน่นอน การผสมสีบนกระดาษ เอาสีที่1ลงกระดาษก่อน แล้วก็ตามด้วยสีที่2 แล้วก็ผสมกัน ถ้าอยากให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ก็ให้ใส่น้ำนะคะ การไล่สีใช้สีเดียวกันแต่ค่อยๆเติมน้ำเพื่อให้สีจางลง หรือผสมจากสีที่เข้มไปอ่อน หรือจากสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่ง เหมาะสำหรับการใช้ ทำแสงเงาหรือฉากค่ะ
ค่ะการปรับโทนสีนะคะ การปรับโทนสีเนี่ยทำให้สีเนี่ยสว่างขึ้น เติมน้ำเพิ่มแบบเพื่อแบบลดความเข้มความแบบ ความสว่างของสีเนาะ แล้วก็ทำให้สีเนี่ยเข้มขึ้น จะต้องแบบเพิ่มสีเดิมให้มากขึ้น หรือเติมสีเสริมเข้ากันนะคะ ทำให้สีหม่นลงนะคะ ก็ผสมสีคู่ตรงข้ามเนาะ เช่นแบบผสมสีแดงกับสีเขียวก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเนาะ แล้วก็ ผสมสีน้ำเงินกับผสมสีส้มก็จะได้สีเทาหม่น ผสมสีเหลืองกับม่วงก็จะเป็นสี earth tone นะคะ อันนี้อะไรวะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูแพมก็จะเป็นคนสอนเทคนิคพื้นฐานสีน้ำของเรานะคะ จะเป็นการปฏิบัติให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ตั้งใจตาดูหูฟังนะคะ นักเรียนตบมือ1ครั้งค่ะ ตบมือ2ครั้ง ตบมือ5ครั้งค่ะ ยังไม่พร้อมกันเลยขอดังๆค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบมือ5ครั้งค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนสมาธิอาจจะยังมาไม่ครบนะคะ ก็ไม่เป็นไร
นั่นถ้าเลิกใช้ห้องปิดพัดลมปิดทุกอย่างเด้อ
ค่ะ
ค่ะมาต่อกันเลย ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเทคนิคพื้นฐานของสีน้ำนะคะวันนี้คุณครูก็จะมาสาธิต เทคนิคที่หนึ่งเป็นเทคนิคของ แห้งเปียกบนแห้งนะคะเปียกบนแห้งเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะไม่ใช่อาจารย์เป็นเทคนิค เปียกบนแห้งนะคะเราก็จะเอาน้ำเปล่าเนี่ยลงไปที่กระดาษของเราก่อนทำให้กระดาษของเราเปียกพอประมาณ แล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำเข้าไปในสีเล็กน้อย พอให้มัน เปียกไม่มากอ่ะ ยังไงอ่ะ อันนี้คุณครูจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะเพื่อ ให้นักเรียนมองเห็นได้ง่าย โอเคกระดาษเปียกพอแล้ว เราก็เอาสีลงไปเลยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นเข้มๆหน่อยอันนี้ใช้ ประมาณ ใช้กับตัวอักษรอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ไล่ลงไล่ลงอย่างนี้ได้เพราะว่าตรงกระดาษเนี่ยมันเปียกอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะเปียกบนแห้ง เทคนิคต่อไปเป็นเทคนิคที่สอง ผ้าอยู่ไหนเอ่ยอันนี้ทิชชู่สำคัญอยู่ เทคนิคที่สองนะคะเป็นเทคนิคเปียกบนเปียกโอเคเราก็จะเอาน้ำเปล่าใส่ตรงบนกระดาษของเราก่อน ใส่มากใส่น้อยก็ไม่เป็นไรนะแบบว่า มันจะได้ฟุ้งๆแล้วก็เอาสีเอาน้ำใส่สีของเรา ปึ๊บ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  เสร็จแล้วเราก็ลงได้เลย นี่มันก็จะเป็นแบบฟุ้งๆหน่อยเหมือนกับที่เราทำอะไรนะท้องฟ้าก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ย
สีมันจะละมุนขึ้นกว่าเทคนิคแรก
ใช่สีมันจะละมุน แล้วเราก็เพิ่มน้ำได้ตามที่เราต้องการเลยสีน้ำไม่มีถูกผิดนะคะมีแต่ไปทำมาใหม่ <laughs> คุ้นๆนะประโยคนี้ ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นฟรุ้งๆ เทคนิคที่3เทคนิคอะไรเนาะ แป๊บนึงนะคะคุณครูดูก่อน เอ้าอยู่ตรงนี้ก็มี เทคนิคแห้งบนแห้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเช็ดพู่กันก่อน แห้งบนแห้ง แห้งบนแห้งเราไม่ต้องใส่น้ำบนกระดาษนะคะ แล้วก็อาจจะเอาน้ำใส่ตรง สีของเรา อย่างเดียว เทคนิคอันนี้จะใช้แบบมันจะเหมาะกับการวาดต้นไม้กับไอรายละเอียดที่เราจะได้
เน้นสีเข้มใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณบิว ครูก็สับสนมากนี่อันนี้ แห้งบนเปียกเอ้ยแห้งบนแห้ง ประมาณนี้นะคะ มันก็จะเข้มๆหน่อย แตกต่างกับสองอันนี้มาก นี่ แน่คุณเก่งไหมคะ เอาปรบมือให้คุณหน่อยนะขอบคุณค่ะ ต่อมาเทคนิคที่4นะคะ เทคนิคสุดท้าย
เทคนิคสุดท้ายแล้ว
ไล่
ไล่สี
ใช่ค่ะ ไล่สี
ไล่ระดับหรือไล่เฉดสีนะ
ไล่เฉดสีเราจะทำยังไงก็ได้นะคะ แบบว่าเอาน้ำใส่ก็ได้ ขอแค่ให้ ตรงข้างบนมันเข้ม เอาเดี๋ยวจะทำให้ดู เอาน้ำใส่เล็กน้อยก่อน แล้วก็น้ำใส่ สีของเรา
ปัดไปก่อน
ทีนี้เราจะปัดตรงข้างบนก่อน
แล้วก็ค่อยเอาน้ำไล่
เสร็จปุ๊บ
เอาน้ำไล่
เราก็เอาน้ำไล่มันลงมา ไล่มันลงมาเลย ก็ไล่หรอวะใช่ไหม ไล่อยู่ แน่ ยาวไปไหม
นี่แหละไล่สีจริงๆ
ชิบชิบชิบ ไม่ใช่
ใช่ค่ะอันนี้คนละไล่กัน
ก็จะประมาณนี้นะคะ 4 เทคนิคด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็น
เทคนิคแรกเทคนิคอะไรคะ
เปียกบนแห้งค่ะ
เทคนิคที่สอง
เปียกบนเปียก
เทคนิคที่สาม
แห้งบนแห้ง
และเทคนิคสุดท้ายค่ะ
ไล่เฉดสี
นักเรียนห้องนี้เก่งมากอะครูภูมิใจ
มา
ก็จะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มกันเป็น2กลุ่มค่ะ เราเลือกเพื่อนได้เลยนะคะว่าเราจะอยู่กับใครนะคะ
ใครอยากอยู่กับใครจับคู่กันเลยนะ
สองกลุ่ม นะคะ
แบ่งกันเลยไหมแบ่งครึ่งกันเลยไหม เราแบ่งเลยเนาะเดี๋ยวจะให้
จับกลุ่มกันได้แล้วนะ
คุณครูแพมนะคะ แจกใบงานของเรานะคะ ให้ทำแบบที่คุณครูแพมสอนไปเลยนะคะ
สี่เทคนิค
4 เทคนิคค่ะ
มา
แจกกระดาษค่ะ
แจกสีแจกกระดาษ
ทำช่วยกันนะคะนักเรียน
ลั่นสีมันออกแล้ว
นี่
หรือ
อันนี้จะสีให้
อันนี้สี
ขออนุญาตแจกค่ะ
สามารถ เอาสีอะไรก็ได้นะคะ ผู้กันผู้กัน
ทำสวยมีรางวัลค่ะ แจกเงิน1 ล้านบาท
โอ้เงิน1 ล้านบาทเลย
เดี๋ยวขอครูถูกหวยก่อนนะคะ ทำช่วยกันนะคะ สามัคคีคือพลัง พลัง ช่วยกันได้เลยนะคะจำเทคนิคได้ไหมนี่นะคะ ก็จะเป็น 4 เทคนิคนะคะ ที่คุณครูแพมได้สอนไปเนาะ
ค่ะ เขียนเทคนิคไว้อยู่บนนั้น อันนี้ดูได้เลยนะคะ
นักเรียนนะคะได้ รู้เทคนิคที่คุณครูสอนไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียน ทำสีน้ำสร้างสรรค์นะคะ สีน้ำสร้างสรรค์แล้วก็อยากให้นักเรียนมาเล่าเรื่องให้ เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะอยากรู้ที่มาที่ไปความคิดสร้างสรรค์นี้นะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะ ใช้สีตามใจชอบเลยค่ะ จะใช้เทคนิคไหนก็ได้นะคะ เอาที่นักเรียนสะดวกตามที่คุณครูได้สอนไปเลยค่ะ
ใช่ เราด้วย
ขอเลิศๆปังๆนะคะสมกับเป็นนักเรียนป .6
เรานิทานเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรก็ได้นะคะ
คิดมาเลย
ตามสไตล์เด็กป .6 เลยค่ะ
ได้ค่ะ
นักเรียนนำเสนอได้เลยค่ะว่างานนี้นะคะผลงานนี้ หนูต้องการจะสื่อถึงอะไรคะ
ผลงานนี้พวกหนูทำด้วยใจ
เอ้ยทำด้วยใจ
ทั้งสามคน
ค่ะ
สื่อถึงความน่ารักของพวกหนูในวัยเด็กแบบ
โอ้
ดอกไม้ทุกคนน่ารัก
แต่หนูเพิ่งอยู่ป .6 แล้วลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ป.6
ป.6 น่ารัก
ไม่ ใช่ป.6 น่ารักมากดอกไม้น่ารักคนทำก็น่ารัก
อ่า
แล้ว
และ
ใช่ในรูปถูกต้องถูกต้องน่ารัก
ในเรื่องนี้มีนิทานอะไรไหมคะแต่จะเล่าเรื่องอะไรไหมคะ
เรื่องนี้ จะเล่าเรื่องว่านกกำลังจะบินมากินน้ำค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ชมทุ่งดอกไม้ แล้วก็บินจากไป
ค่ะ
อ๋อสรุปก็คือนกมากินน้ำเฉยๆ
ใช่
มาชมความน่ารักของธรรมชาติ
ใช่
เก่งมากค่ะนักเรียนตบมือตบมือเร็ว เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปน่าจะเป็นกลุ่มที่สองนะคะ
โอเคกลุ่มต่อไป
เริ่มเลย
present ได้เลยนะคะ
อืม
พวกหนูนะคะได้ inspiration มาจากเพลงค่ะ
เพลงอะไรคะ
เพลงชะนีนาวาฮิโนกินะคะ ลอยมาจากถิ่นญี่ปุ่นเอเชียนะคะ
ค่ะ
ตามท่อน้ำเสียนะคะ จนเจอหนีทะเลที่ประเทศไทยมีพญานาคต้อนรับ
โอ้
ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
อ๋อก็คือเขามาตามหา
อืม
พญานาค
พญานาคน้ำเค็มด้วยนะ
สุดยอดมากเลยค่ะพญานาคอ่าวไทยนะคะ
พญานาคพ่นน้ำด้วยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะนักเรียนกลุ่มนี้ความคิดสร้างสรรค์มากค่ะ
อย่าปรบมือให้หน่อย
ทั้งคู่เลยนะคะ ค่ะในคาบเรียนนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะได้รู้นักเรียนได้รู้อะไรบ้างคะเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้ค่ะ
การใช้สี
การใช้สี
ใช้สี
มีอะไรบ้างคะ เทคนิคสีน้ำ
เทคนิคสีน้ำโอเคเยี่ยมมาก
เก่งมากค่ะนักเรียน แล้วก็วันนี้ได้ทำอะไรอีกคะ
แสดงความคิดสร้างสรรค์
ไอ
เลิศมากค่ะแสดงความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็วันนี้คุณครูก็จะปล่อยให้นักเรียนนะคะ ไปกินข้าวนะคะ บางคนก็จะงีบหลับก็ได้นะคะ ก็ขอ จบการเรียนในวันนี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันคาบหน้านะคะนักเรียนบ๊ายบายค่ะ